ค่ะ พ้อกันตอนเช้า กับแปลงปักดำอีกแปลงข้าวเจ้าหอมสยามค่ะ การแตกกอดีดีค่ะพี่น้อง ค่ะ เบิ่งเอากอของเพิ่นค่ะ แปลงนี้ปักดำ ปักดำน่าสิได้ประมาณ สามสิบมื้อละค่ะ แปลงนี้ การแตกกอดีค่ะค่ะพี่น้อง ข้าวเจ้าหอมสยามเป็นข้าวเจ้าสายพันธุ์ใหม่ค่ะ ต้นเตี้ย เป็นข้าวเจ้าสำหรับเฮ็ดนาปีค่ะ พี่น้อง ต้นจะสูงโดยเฉลี่ยประมาณร้อยยี่สิบค่ะลำต้นแข็งแรงเข่าบ่ล่มค่ะพี่น้อง ให้ผลผลิตหลายเข่าหอม อ่อนนุ่มเทียบเท่ามะลิร้อยห้าเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าความแตกต่างคือให้ผลผลิตหลาย เพราะว่าต้นเขาโดยความที่ต้นเขาของเพิ่นเนาะค่ะ ลำกอทรงกอตั้ง แข็งแรงบ่ล่ม ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นได้ข้าวหลายหมากฮวงกะต่างกันค่ะพี่น้อง คันผู้ใดสนใจก็ลองเอาไปเฮ็ดกับนาเจ้าของเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ค่ะ แปลงปักดำอีกแปลงหนึ่งของเฮา แปลงนี้เฮาเฮ็ดอยู่หน้าโน่นค่ะ รอน้ำฝนอย่างเดียวจะบ่ค่อยมีน้ำน้ำขังค่ะพี่น้อง ก็เฮ็ดได้คือกันบ่จำเป็นจะต้องว่ามีน้ำเสมอไป คือกันกับมะลิร้อยห้าค่ะ ทนแล้ง ได้คือกันค่ะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวเฮาจังพ้อกันใหม่เนาะค่ะสิอัปเดตให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ สวัสดีค่ะ